ของไฟคอ
<laughs> โคป่าดิต้มยำมาวันนี้นะแม่
โอ้ยมันว่าจะอัน
ต้มยำมันอันนั้นยายจังว่ามันขึ้น
เผาได้
โอ้ละเผากินกับตำบักหุ่ง
อืม
แหมเธอนี่อยู่โอ้
โอ้เผากันดี
โอ้โห
เผากันเนี่ยแต่มันใหญ่กินกับตะข้อ
ยายไปดูนะ
เอ้าเฮาเผานะเฮาเผาเสื้อเตา
ปิ้งก็ เตาห่าน
ปิ้งนะ
จะปิ้งนี่นะเราปิ้งย่างให้มันสุก
เพราะนี่นะวิธีการนั้น
ก่อฟืนก่อไฟ
มันละติดอยู่นะแม่
โอ้ยมันมีติดเปิดผัดละติดเธอมัน บอกคุณยาย
อันนี้นะคือ สิเอาไว้ยัดท้องปลาบ่
แม่นของป่าแล้วก็ยัดปะ ยัดปะยัดท้องนี่นะกันทมละเอเซอร์อยู่นี่
โอ้กันเฮาเผานะเฮามีเซาะเก็ดแนวนี้ละดิ
แม่นมีได้หนึ่ง
เอาเกลือเอิบเลยบัดนี้
แม่นมีได้หนึ่งมีได้ต้มคือมีซอสเก็ตออกเน้นมีข้าว
คันมียัดอันเบอร์ตะไคร้นี่คือข้าวดิ
หอม แม้นตัวนี้น่ะตัวแก้ข้าว
ปะปลาก็ยังยัดอยู่ดิ
ยัดเฮาหมด
เทิงท้องเทิงปะ
แม้นเออเฮาหอดท้องพุ่นมัดเลย
ลูกคน
อ๋อย่างเสื้อตะแกรงอันนี้ดิยาย
ลูกคนเบิดอยู่เลย สักค่ะ ไม่โอคะ เราไม่ได้ไปเอากันบ้าน
เกลือนะเราต้องเสิร์ฟหลายๆบ่ยาย
อืม
เอาเอ็นเอาเลอร์เราเป็นหยังเราต้องเสิร์ฟหลายๆ
นี่ซื้อมาแต่ทางไหนเขาไม่ได้ซื้อไป ลูกของพี่จะไปเอากันบ้าน ไปล้างมือก่อน
ตัวใหญ่เด้เนาะปลาตัวนี้นะ
ได้กิโลกว่า
กิโลกว่าดิ
กิโลละ60ตลอด
เอามันคือเริ่มหอมแล้วเนาะ
เออหอมเลย
เหิงบ่นี่แม่
นี่เหรอ
บ่ยาย
เผาป่าเนาะเผาป่า
อืม
ชั่วโมงหนึ่ง
ตัวเดียวขั้นเผาหลายตัวเออของอยู่
จักหน่อย
พี่เหลือนะผัดเหลืองๆนะ
อะไร
ข้าวจี้
บอกสีขาวนะ
นี่นะ โอ้ผมตาหิวยิ่งอร่อย เช้านี่คือเอ็กมือขาย
เมื่อกี้ยายนมกับข้าวจี่มาให้แล้วหนูก็ไปเอาข้าวจี่แล้วหนูก็ไปเลย
เอา บาทนี่มันคือแสบแท้ข้าวจี่มันน่ะ
อืมหิว
เพื่อเยสุกเราบ่ยายนี่
ข้างในจะเอาไปกินด้วย
เดี๋ยว
มันปลายมันนั่ง
หอม
เยหนุ่มนะคะ
ปลายมัน
อะไรนะ
โอ้ปลาเผานะเราเผากินเองก็ได้เดะ
เอาได้เลยเนาะ
ห่วย เขามือเผากันนี่ลูก
ไม่เป็นโลละ65 บาทใช่ปะ
เห็นแต่ซื้อเนาะแต่เก่า บ่เห็นเผา
เออ เอาเผาไปได้แต่ก็เผาไป
โอ้เรียบร้อยดีอันนี้นะ
กันละตำมะฮุ่ง
โอ้เผาเอาก็เป็ดเนาะสิเลยว่ายายอะยายมีแกะให้เบิ่งบ่
เออเนี่ยไปเอาส้ม
เฮาตำมะฮุ่งเติมมันก็เป็นนี้
ยายมันเจอได้นะเลยว่ามันสุกนะ
เขาไงตัวนี้ละเบิ่งน่ะอยู่เอาหม้อเฮาไปเผาน่ะขันเงือกมันสุกน่ะคือสุกนะ
มันเจอคุณยายนี่ละ
โอ้อันนี้น่ะคือสุกติ
สุกเลย เออ อยู่น้องพ่อเขาเอ็นอันนี้แล้วใกล้เตาเผาน่ะเนาะเฮาไปเผาเอาเนาะ
เบิ่งที่เงอะมัน
เออเงอะมันน่ะแห้งแล้วก็คือสุก
แต่ว่ายายเอ็ดนั่นคือสูตรเดียวกันอยู่บ่กับเขาอะ
สูตรเดียว
สูตรเฮาแห้งไฟแห้งเนาะยายเนาะ
สูตรเดียวสูตร
เอ้าสุกอีหลีเว้ยแม่น่ะเนื้องามนะ
โอ้สุกแล้วงามพร้อม
สุกดิน เออว่าสุกดีเนาะ
เออ จังหวะสุกดินเลยจังหวะสุกเอง
เออ
โอเคสั่งกัน
อ่า
มื้อนี้อ้ายว่าอ้ายพี่ผู้ไปซื้อ